เพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะครับจำกิจกรรมตัวนี้ได้หรือเปล่าครับ 1 มกราคมต้นปีรับฟรีผลึกคริสตัลวันเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งในกิจกรรมตัวนี้นะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้รับกันนะครับแล้วก็เกือบทุกคนทั้งประเทศไทยนะครับไม่ได้รับผลึกคริสตัลแล้วก็เศษผลึกคริสตัลนะครับผมนะเพราะว่าอะไรเนี่ยหรอ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไขคำตอบในคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการ ไปดูมาแล้วเรียบร้อยแล้ว หรือว่าหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าทำไมทำคลิปช้าน่ะเหรอ ผมไม่ได้ทำช้าครับ ผมแค่จะมาแจ้งล่วงหน้า 1 วันครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ครับทางทีมงานจะมีการแจกฟรีแล้วนะครับ อ่านดูตรงนี้ครับ นี่คือประกาศล่าสุดจากทาง Garena Free Fire นะครับผมนะ 1 มกราคมเวลาตีเอ้ย 13 เอ้ยบ่าย3บ่าย3ครึ่งนะครับผมนะ ประกาศจากทีมงานครับ เนื่องจากกิจกรรมลงเล่นแล้วรับผลึกคริสตัลมีปัญหา จึงทำให้ผู้เล่นไม่สามารถรับผลึกคริสตัลได้หลังจบเกม เราจะทำการชดเชยให้กับผู้เล่นในวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 ก็คือวันพรุ่งนี้ครับ ทางทีมงานต้องขออภัยในความไม่สะดวกกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ เข้าใจไหมครับ คือ มีโอกาสที่จะไม่ได้รับฟรีๆ ก็คือแบบไม่ใช่แบบล็อกอินเข้ามาปุ๊บรับไปเลย ไม่ใช่ครับ จะเป็นกิจกรรมการลงไปเล่นในเกมครับ แล้วหลังจบเกมจะมีเศษผลึกคริสตัล drop มาครับเพื่อนๆ นี่ครับหน้าตาของเศษผลึกคริสตัลครับ ลงเล่นหลังจบเกมจะได้รับเศษผลึกคริสตัลนะครับผมสูงสุดเนี่ยคิดว่าจะได้คนละ 100 แน่นอนนะครับ แล้วเอาเศษผลึกคริสตัล100 ชิ้นเนี่ยมาแลกเป็นผลึกคริสตัล1ลูกครับ ซึ่ง 1 ลูกนี้ครับทำได้ทุกคนทุก ID แต่ว่าจำกัดเพียงแค่ 100 ชิ้นต่อ 1 ID เท่านั้น 100 ชิ้นแลกผลึกคริสตัลฟรีๆถาวร 1 ชิ้น และเอาผลึกคริสตัลเนี่ยครับมาแลกชุดถาวรได้ฟรีๆ 1 ชุดยกเซิร์ฟในวันพรุ่งนี้ครับ สรุปกิจกรรมง่ายๆครับก็คือจะเป็นการลงเล่นหลังจบเกมนะครับเพื่อที่จะได้รับเศษผลึกคริสตัลครับแล้วให้เรานำเศษผลึกคริสตัลเนี่ยนะครับไปแลกเป็นผลึกคริสตัลนั่นเอง ไม่งงกันนะครับ เพราะว่าในกิจกรรมเนี่ยที่ผมไปอ่านมาครับเขาโพสต์บอกไว้สั้นๆก็คือ เนื่องจากกิจกรรมลงเล่นแล้วรับผลึกคริสตัลมีปัญหา ซึ่ง ผมคิดว่าไอ้ลงเล่นรับผลึกคริสตัลเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นจริงแน่นอนนะครับ ซึ่งจะมีการลงเล่นแล้วรับเศษคริสตัลแล้วเอาเศษคริสตัลเนี่ยไปแลกผลึกคริสตัลอย่างแน่นอน
และถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามที่ช่อง TikTok KTC Gamer วีจุดไทยด้วยนะครับ